ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปลี่ยปลาน ลื่นรถมาลดีน้ำแข็งโซดาคราวอารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องพี่โจน้ำซิ่งนะครับ วันนี้มาขนดินที่บ้านเทิดไทยนะครับ เป็น เป็นวิ่งงานนะครับ แบบ อยู่บ้านเทิดไทยนะครับ อยู่บ้านห้วยสนุกนะครับ บ้านห้วยสนุก ประมาณระดับสามคันครับ ที่จริงวิ่งกัน ที่จริงพากันวิ่งอยู่ พากันวิ่งอยู่ห้าคันนะครับ อ่า มีคันนี้อีซูกับซีรีส์กับอีซูอีกคันนะครับ แล้วก็ฮีโน่สมอกับ กับเดก้านะครับ มาแล้วครับ ฮีโน่ ฮีโน่เมกา โน่เมกาครับพี่น้อง <laughs> ฮีโน่เมกาไปแล้วครับฮีโน่ ฮีโน่ซีเอ้ยไม่ใช่ ซีรีส์ครับซีรีส์คันนี้ ซีรีส์ครับ คันเมื่อกี้ ผมผมมีแต่ไปถ่ายฮีโน่เมกาไหมผมก็เลย ผมไปผมมีแต่ไปถ่ายฮีโน่เมกาผมก็เลยจำชื่อรถผิด ผมไปถ่ายแต่ฮีโน่เมกาเพราะว่าผมส่วนมากผมจะไปถ่ายแต่ฮีโน่กับฮีโน่เมกาแต่ไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นพวกซีรีส์ ถ่ายแต่ฮีโน่ อันนี้เป็น เป็น อีซูซุโรบอคอปครับสองร้อยสิบแรงม้า เครื่องร้อยเก้าห้านะครับ ทีมงานโตกิจติโชคครับ ขนด้วยเจ้าแมคโคร พี ซี ร้อยยี่นะครับ โซเฟอร์ นี่ครับมีอีซูซุอีกคันนะครับคือเป็นอีซูซุ โรบอคอปเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้แต่งหล่อกว่าคันนั้นไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะแต่ว่าแต่ว่าคันนั้นแต่ด่วนคันนี้แต่สามปาก โมเต็ม แต่ไม่รู้คันนั้นโมหรือเปล่าอืม อีซูซุครับ เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้า เครื่องร้อยเก้าห้านะครับคันนี้ ขนอยู่สามคันนะครับ ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ดินก็จะมาแบบ ดินก็จะมีแต่ขี้โคลนหน่อยนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วมันก็จะมีแต่ขี้โคลนครับ แล้วมันก็จะติดกัน ติดกันไปติดกันมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทีมเราไม่มีคนติดครับ เราก็อาจจะเอออีซูซุมาแล้วนะอีซูซุ เป็นอีซูซุ เอออีซูซุโรบอคอป แบบ อันนั้นเป็นรถของช่างแผนนะครับ ช่างแผนวัสดุ ช่างแผนวัสดุของเทิดไทยครับบ้านเทิดไทย ตอนนี้เราวิ่งอยู่บ้านห้วยสนุกครับ ตำบล บ้านห้วยสนุก แล้วก็อำเภอเสครับ อำเภอเส จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขออภัยในความมีเสียงลมด้วยนะครับ เพราะว่า มันเข้าหน้าฝน มันเข้าหน้าฝนครับ แล้วมีมัน มันเข้าหน้าฝนแล้วมันมีลมนะครับ มาเลยก็จะมี ลมนิดนึง มันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนน่าจะถึงวันนี้แหละครับ หน้าฝนของเรา มาแล้วครับ อีซูซุโรบอคอปช่างแผนวัสดุ มาแล้วครับอีซูซุโรบอคอป มาแล้วครับ ไปแล้วครับ เบาได้เบาครับพี่น้อง <laughs> ต่อไปอีซูซุโรบอคอป ต่อไปคืออีซูซุโรบอคอปนะครับ อีซูซุโรบอคอปสองร้อยสิบแรงม้า นี้ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้าเหมือนกันครับคันนี้ แล้วก็ห้าเหมือนกัน แต่งคนละสไตล์ครับ รถร่วมครับอันนี้เป็นรถร่วม คันหนึ่งทีมงานต่อกิติโชคแต่ว่าของเราน่าจะมีกิติโชคแค่ คันเดียวนะวิ่งอยู่นี่ อีกคันหนึ่งฮีโน่เมกาเอ๊ะอีกคันหนึ่งฮีโน่สมอครับ จอดอยู่บ้านในหน้า ฮีโน่สมออ่าสายสายเบรกเอ๊ะสายเกียร์ขาดนะครับ ฮีโน่สมอสายเบรกขาด เฮ้ยไม่ใช่สายเกียร์ขาดครับ ฮีโน่เมก ฮีโน่สมอสายเบรกขาด โอ้ยจะพูดจะสายเบรกอะไร <laughs> จำผิดเพราะ รถผมก็มีแต่สายเบรกขาดแล้วไม่มีสายเกียร์ขาด รถฮีโน่สมอสายเกียร์ขาดนะครับเลยไปซื้อ อยู่แถวเสลภูมิร้อยเอ็ดนี่ไม่มีครับสายเกียร์ เลยไปแล้วคนขับฮีโน่สมอไปซื้อที่ชุมพลบุรีครับอู่จูเนียร์พุ่นซื้ออยู่จูเนียร์พุ่น ซื้อโคตรไกลเลยครับ ว่าอยู่เสลภูมิร้อยเอ็ดร้านพีเคนี่ไม่ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่น่ามีมั้ง เขาก็เลยไปซื้อชุมพล อยู่ร้าน จูเนียร์อะไรแต่งนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้รถดัมอีซูซุ อีซูซุโรบอคอป สองร้อยสิบแรงม้าเครื่องร้อยเก้าห้าครับ เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้า มาร์ค บก อันนี้ปลายเสร็จสองใหญ่ครับ ที่จริงรถผมก็มีปลายเฟสสองแต่ว่าผมถอดออกใส่หม้อกระเจียวไง ใส่หม้อกระเจียว ไปแล้วครับ อืม อีซูซุ โรบอคอป ไปเลยครับ ดูแมคโครกันครับ ขึ้นไหวไหมนั่น เอ้ยเกียบนะครับเกียบอยู่แล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูแมคโครครับวันนี้คือทาง คือทางแบบ เหมือนติดมากเลย เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวพาไปที่เทนะครับ ที่เทที่เทที่เทนะครับ รอรถดำสักครู่ครับเดี๋ยวจะมาชมเป็นแบบพวกรถรถแมคโครเขี่ยดินเลยนะครับ นี่ครับคือรอยทางรถนะฮะรอยรถดำ ทางโหดมาก โคตรโหดเลยทางในกล้องจะเห็นแบบเป็น ขี้ดินแบบ ขาวๆนะไม่ใช่นะครับ ตอนคนอยู่ในกล้องมันเห็นเป็นสีขาวแต่ว่าคนมองเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับแบบดินเหนียวครับ กล้องผมมัน เอาเล็กเกินไป เดี๋ยวเราจะรอรถดำสักครู่นะครับ นี่ครับทาง เล็กมากทางขึ้น ทางขึ้นจากบ่อดินมา มา ก็จะ ประมาณนี้ อ้าวรถ รถไอซีรีส์ห้าร้อยคือ ไม่เดินหน้ามามั้ง ติดบ่ เดินทางขึ้น ของ พวกรถดำนะครับ เดี๋ยวเรา รถดำจะมาไหมเนี่ย เราจะรอรถดำสักครู่นะครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ มาเลย มาแล้วครับซีรีส์ห้าร้อย เครื่องร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่า อันนี้เป็น ซีรีส์ห้าร้อยครับเครื่องร้อยเจ็ดห้า เจ็ด อี หรือเปล่าเนี่ย เจ็ด ซี หรือเปล่าแปด อี แปด อี หรือแปด ซี เจ็ด ซี ป่ะ ซีรีส์ครับคันนี้ ซีรีส์ห้าร้อย นี่ครับคือลงทางตรงนี้เลย ชันไปเลยครับ ไปแล้วผู้ขับรถ อูสงวนศักดิ์นะครับคันนี้ อูสงวนศักดิ์เดี๋ยวเราจะ ไปดูตอน เขาตักดินกันเลยนะครับ ไปนะครับ บอกว่าเราจะขอขั้นสุดท้ายไปนะ ไป ที่เทที่เทคือโหดมาก โหดที่สุดอะบอกเลย ที่เท อยากดู ซีรีส์ห้าร้อยครับพี่น้องคันนี้ มาแล้วครับอีซูซุโรบอคอป มาแล้วครับอีซูซุโรบอคอป อันนี้คือซีรีส์ห้าร้อย เครื่องร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้าหรือว่าเจ็ดซีไม่รู้ อืมเสียงเบรกมา มาแล้วคนขับรถดำลงมาฉี่ครับ ลงมา ฉี่ครับพี่น้อง คันนี้มีแต่หรือเปล่าก็ไม่รู้คันซีรีส์เนี่ย แต่พูดพูด แต่ว่า อ่า โรบอคอปสองร้อยสิบลงมา แต่สามปากโมเต็ม นะพี่น้อง ฮีโน่ครับพี่น้องคันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ฮีโน่ซีรีส์ เฮ้ยอันนี้เรียกว่าฮีโน่เมกาเนี่ย ฮีโน่มั้งคันนี้ ฮีโน่ซีรีส์ก็ไม่ฮีโน่ฮีโน่ก็ไม่ซีรีส์นะครับ โอ้รถคันนี้มาจากพระนครศรีอยุธยาโอ้มาไกลอยู่นะครับคันนี้ อันนี้รถอยู่อู่สงวนศักดิ์นะอู่สงวนศักดิ์อยู่ไกลอยู่แล้วทะเบียนอะไรเนี่ย แปดสามเก้าสองสามห้าพระนครศรีอยุธยานะครับคันนี้ เจอทักได้เลยนะครับคันนี้น่าจะอยู่แถววิ่งอยู่แถวบ้านเทิดไทยนะครับ ใครอยู่แถวนี้ยกสามชาให้เลยครับคันนี้ คันนี้ไม่รู้มีแต่หรือเปล่า ตักสุดท้ายครับ หอนหรือเปล่าก็ไม่รู้คันนี้ ไป ไป มามา let's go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  ไปแล้วครับ โอ้ มีทุกคนเปิดกระจกวิ่งนะครับเพราะว่าฝนตกหนาว เปิดกระจกวิ่งเลย โอ้เสียงนะ ดีเลยเสียงถอยโคตรดังเลย ชอบบรรยากาศนะครับ ชอบบรรยากาศ ให้ร่ำให้ไร ทุกจิตใจ รักหัวใจ ตรงนี้ไม่ได้ที่คน เตะดินออกก่อนจัดทางให้รถดำก่อน ทางแบบนี้น่าจะไป ได้ไหมนะ อีซูซุโรบอคอปเข้ามาเลย ชีวิต มีแต่ฝันชีวิตมีแต่ความ ใครมีความฝันอยากเป็นรถหกล้อนะครับ เอ้ย ผมตกลงมาละ ขึ้นไปก่อน ปัดขี้ดินออกกันครับ เดี๋ยวเก็บทางให้รถดำกันเดี๋ยวรถดำติด เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูทาง เดี๋ยวจะพากัน ไปดูทางตรงนั้นเลย ไป ไปดูทางตอนรถดำขึ้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อีซูซุครับคันนี้ แก้วว่าวันนี้ กินข้าวอยู่เลยครับคันนี้ คันนี้กำลังกินข้าวอยู่เลยครับ <laughs> กินข้าวตอนขับรถ นี่ฮะ อีซูซุเหมือนกันเลยครับครับครับคันนี้ เราจะพามาดูตอนรถดำวู้ตรงนี้ครับ เนี่ยสุดจัดจริงๆเลยอ่ะถ้าติดนั่นเนี่ย ถ้าติดคือ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้อง ทางแบบนี้เละๆแบบนี้ สุดจัดแน่นอนครับ เอาเมื่อไหร่รถขึ้นจะขึ้นนานมาแต่ว่า ที่แซมโบ้ครับ ช่างแผงวัสดุคือเป็นชื่อของวัสดุนะครับ แล้วคนที่ขับอยู่นี่คือแซมโบ้ครับพี่แซมโบ้ พี่แซมโบ้ แซมโบ้อ้วนนะครับ